กราบสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะ สอนแต่งมาสในชีวิตจริงนะคะ โอเคนะคะ นี่นะคะ โอเคมันเริ่มกันเลย ตรงนี้ไซส์นะคะ ดูไซส์ตรงนี้นะคะนี่ โอเคไหมคะ ดูไซส์ตรงนี้ค่ะ พอตรงนี้อันนี้เป็นท่าอะไรก็ได้ ที่ตัวเองชอบค่ะ ตอนนี้ ผม ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ผมตรงนี้นะคะหน้าที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ส่วนหน้าม้า ตรงนี้นะคะตรงนี้ สีผม ตรงนี้นะคะอันที่หนึ่งเลยค่ะ นี่นะคะตรงนี้สีตรงนี้กับดำตรงนี้ดำค่ะ ส่วนตรงนี้เหมือนกันค่ะ สีตรงนี้ขอบตรงนี้นะคะ ส่วนนี่ตา ให้ลืมตา นี่ตาสีนี้นะคะ นี่จะเป็นสีดำตรงนี้นะคะ เลยเปลี่ยนค่ะจะกลายเป็นสีดำตรงนี้นะคะ คิ้วตรงนี้ก็ได้ตรงนี้นะ อันนี้ทำให้ตรงไหนก็ได้ตัวเองอยากทำค่ะ ตรงแบบไหนก็ได้ค่ะ อันนี้มันไม่มีชุดที่ทามันเลย ตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้นะคะ สีตรงนี้นะคะตรงนี้ที่เป็นสีตรงนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้ค่ะ แล้วก็หน้าที่สองอันที่21ค่ะที่เป็นหมวกตรงนี้นะคะ ที่ไม่มีนะคะ อันนี้นะคะ นี่อันที่หนึ่งเลยค่ะ หน้าที่หนึ่งอันที่7ค่ะ จุดนี้ หน้าที่สาม อันกับอัน นี่ค่ะตัวนี้หน้าตัวนี้อะไรก็ได้แบบนี้ก็ได้ตามใจคุณเลยค่ะแต่ฉันจะเอาแบบนี้นะคะ ส่วนนี้ขอเสื้อ หน้าที่หนึ่ง อัน ตรงนี้นะคะเนี่ย ตรงนี้แขนพับขึ้นมาก็ตรงนี้นะคะ ส่วนนี้เอาไว้ตรงนี้นะคะ ขาเสื้อตรงนี้นะคะ ป้ายสีตรงข้างๆมันตรงนี้นะคะแล้วก็ขามันจะเป็นอย่างนี้นะคะอันที่หน้าที่หนึ่งเลยนะคะ ส่วนนี้เท้าตรงนี้นะคะ สีแดงค่ะ ก็สีเทาตรงนี้ค่ะ รองเท้า หน้าที่ หนึ่งอันที่สามค่ะ นี่ค่ะตัวแค่นี้ค่ะ บายนะคะ เดี๋ยว โอเคค่ะ บาย